ฉันเป็นชาวสวน ทราบข่าวว่า วันนี้พระองค์ท่านนั้น จะแนะนำพระมเหสีให้ทุกคนได้รับ
นึกขึ้นได้ถ้ากูมีเมียอย่างมึงนะถ้ากูจะฆ่าเมียนะ
ทำไม
ยิงคู่ตรงหัวนมนะมันไม่ตัดหัวใจแล้วโดนกระเพาะเยี่ยวคอดนะมึงอะ
อย่างนั้นแล้วเพิ่งจะสังเกต
ผมฉันมีดอกไม้มาทูลถวาย ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่หม่อมฉันเห็นควรว่า ดอกไม้ดอกนี้คู่ควรกับ พระมเหสีของพระองค์ท่าน ซึ่งมีความงามไม่ต่างกัน ขอมอบให้พระยาค่ะ
สตรีนางนี้ คือสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งแผ่นดินของข้า เจ้าหวังดีประสงค์ดี ขอบใจเจ้ามาก รู้จักกันไว้เสีย
พลันสายตา
เฮ้ย
ก็เห็นนะครับ
อะไรอ่ะเอาดินั่ง
แปลกใจ
เจ้า
ให้กับจักรพรรดิพนมไพร
แล้วสบายไม่ได้สบาย
เฮ้ยเจ้ากูก็เป็นไปด้วยเว้ย
นั่ง พวัง สงสัย ดูคลับคล้าย คลับคลา อยากเขามองจ้องใบหน้า เหมือนจะเข้ามาไทยทำจะบอกใคร ให้เขาเชื่อ ว่าเราทำเพื่อแผ่นดิน ยอมมีรอย มนทิน ต้องถูกเขาหมิ่น เหยียดหยาม หัวใจ ที่เก็บมันเจ็บที่สุดเมียมาเพื่อหยุด สงคราม
ธิดา เป็นอะไรไปเนี่ย
เปล่าไหมคะ วันนี้หม่อมฉันรู้สึกว่าอากาศร้อน
อาการหน่อยด้วยเดี๋ยวก็จับได้แล้ว
หม่อมฉันจึงรู้สึกไม่ค่อยดีไหมคะ
ตายทั้งคู่แล้วมึง
ไม่เป็นไรนะ
โบราณว่ารัก คนสวย จะมากไปด้วย มารยา มาลงเล่
ร้อนเหรอ
เสน่หา
แหวนพัดให้หน่อยดิ
พี่หมดปัญญา
พัดไม่มีขาย
หักห้าม
ไม่เป็นไรนะ
ปากเธอบอกว่ารัก แต่พี่พิสูจน์ ไปลึกๆหัวใจเธอ ไม่รู้สึก เมื่อยิ่งนึก ยิ่งช้ำ
สักครู่หนึ่ง
ครั้นจะบอก
คงจะเรียบร้อย
ความจริง
เจ้ากูก็อ่อนเหลือเกิน
ก็กลัวแม่หญิง จะเจ็บ เมื่อน้ำมายอกศอกเล็บ
ได้ข้าวหลามไหมนะ
หัวใจมันเจ็บ
แม่
เกินห้าม
กินจนหมดเลย
สลักชื่อบอก ที่ดอกบัว ให้รู้ ว่าผัว